เมืองตากของพระเจ้าตากก่อนเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่ไหน เป็นที่ทราบกันดีว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี รับราชการเป็นเจ้าเมืองอยู่ที่เมืองตาก ก่อนเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองแล้วจึงสถาปนาพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี แต่หากดูตามประวัติเมืองตากจะพบว่าพื้นที่ซึ่งเป็นศูนย์กลางการบริหารของเทศบาลเมืองตากในปัจจุบันมีชื่อเดิมว่า บ้านระแหง ส่วนเมืองตากเก่า หรือบ้านตากอยู่ห่างออกไปทางทิศเหนือราว 25 กิโลเมตร นั่นคือบริเวณอำเภอบ้านตาก แล้วเมืองตากของพระเจ้าตากคือเมืองใดกันแน่ เมืองตากคือ บ้านตาก บ้านระแหง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ธำรงศักดิ์ เพชรเลิศอนันต์ ผู้เขียนบทความ เมืองตากของพระเจ้าตากคือบ้านตาก ในศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนกันยายน 2561 ชี้ว่าประวัติเมืองตากฉบับราชการมหาดไทย มีเค้าโครงและเนื้อหาจากพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพใน อธิบายระยะทางล่องลำน้ำปิง ซึ่งเป็นบันทึกการเสด็จจากเมืองเชียงใหม่กลับกรุงเทพมหานคร โดยล่องเรือตามแม่น้ำปิงและทรงแวะสำรวจบ้านตากกับเมืองตากใหม่ บ้านระแหง เมื่อปี 2464 กรมพระยาดำรงทรงกำหนดภูมิหลังของบ้านตากไว้ว่า เมืองตากเก่านี้พวกมอญเข้ามาตั้งเป็นแน่ไม่มีที่สงสัยเพราะอยู่ฝั่งตะวันตก และอยู่ตรงปากวังทางไปเมืองนครลำปางออกลำน้ำปิง ส่วนเมืองตากใหม่ทรงสรุปว่าตั้งที่บ้านระแหงทางฝั่งตะวันออก จึงมักเรียกกันเป็นสามัญว่าเมืองระแหง ทรงสันนิษฐานว่าเมืองตากเก่าย้ายลงมาตั้งที่บ้านระแหง ในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เมื่อเป็นประเทศราชขึ้นพระเจ้าหงสาวดี เพราะเหตุที่ทางคมนาคมกับเมืองมอญมาลงตรงท่าบ้านระแหงนี้เป็นใกล้กว่าที่อื่น จนทุกวันนี้พวกคนค้าขายไปมากับเมืองมอญขึ้นลงที่ท่าระแหง เมืองตากเก่าตั้งเหนือขึ้นไปไม่เหมาะแก่การคมนาคมกับเมืองมอญจึงย้ายลงมา ทั้งระบุว่าเมืองตากใหม่ แต่เดิมมาตั้งทางฝั่งตะวันตกเห็นจะย้ายมาฝั่งตะวันออกเมื่อรัชกาลที่สองกรุงรัตนโกสินทร์ ทั้งทรงให้ความเห็นว่าเมืองตากของพระยาตากคือบ้านระแหง เพราะจวนของพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อครั้งยังเป็นพระยาตากอยู่ที่บ้านระแหง แม้จะไม่พบจวนดังกล่าวในระหว่างการเที่ยวชมเมืองก็ตาม ประวัติเมืองตากของกรมพระยาดำรง เป็นฐานให้การตั้งศูนย์กลางการบริหาร ในชื่อจังหวัดตาก ที่บ้านระแหงตั้งแต่ปี 2435 หรือยุคสร้างจังหวัดและมณฑลเทศาภิบาล รวมถึงชุดความเชื่อที่ว่าบ้านระแหงคือ เมืองตากของพระเจ้าตากและมองข้ามบ้านตากหรือเมืองตากเก่าไป แต่พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม งานนิพนธ์ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากมหาราชเอง ซึ่งชำระในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้บันทึกการยกทัพหลวงกลับจากการปราบเมืองเชียงใหม่ของพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อปี 2317 นับศักราชแบบเก่า ลำดับการเดินทางครั้งนั้นเผยให้เห็นว่า บ้านตาก คือเมืองตากในสมัยกรุงธนบุรีรวมถึงสมัยอยุธยาด้วย โดยเล่าว่าในเดือนสามขึ้นสองค่ำถึงพระตำหนักเมืองตาก เพลาย่ำค้องค่ำเสด็จพระราชดำเนินมาประทับอยู่ณหาดทราย บ้านตาก เวลาสองยาม ลงเรือหมื่นจงกรมวังล่องลงมาหลวงรักโกษาลงท้ายที่นั่งมาด้วย ระหว่างทาง เรือพระที่นั่งกระทบตอไม้ล่มลง จึงเสด็จพระราชดำเนินมาโดยทางสถลมารคถึงพระตำหนักสวนมะม่วง บ้านระแหง ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง ตรงข้ามบ้านระแหง ประทับอยู่ที่นั่น6 คืนแล้วจึงเสด็จออกจากบ้านระแหงโดยทางเรือ จะเห็นว่าเมืองตากในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีคือบ้านตาก ไม่ใช่บ้านระแหง รวมถึงพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ซึ่งนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่สี่ระบุว่าพระเจ้าตาก เสด็จดำเนินทัพหลวงรีบลงมาถึงเมืองตาก วันพฤหัสบดีขึ้นสองค่ำเดือนสาม เมื่อทรงทราบข่าวว่ามีกองทัพพม่าเข้ามาทางด่านแม่ละเมา จึงมีดำรัสสั่งราชการจากเมืองตากให้ข้าราชการคนหนึ่ง ลงเรือรีบลงไปบอกพระยาคำแหงวิชิต ซึ่งตั้งทัพณบ้านระแหงใต้เมืองตากนั้น และเหตุที่พระเจ้าตากต้องทรงลงเรือล่องจากเมืองตากมาบ้านระแหงจนเรือกระทบตอล่มนั้น เพราะในขณะนั้นเรือพระที่นั่งยังจอดอยู่ณท่าสวนมะม่วงบ้านระแหงหาทันขึ้นไปรับเสด็จถึงเมืองตากไม่ จึงค่อนข้างชัดเจนในเรื่องที่ตั้ง ภูมิศาสตร์ตามลำน้ำปิงและพิกัดของสามพื้นที่ได้แก่บ้านตาก เมืองตาก บ้านระแหงและตำหนักสวนมะม่วง หรือแม้แต่มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าซึ่งเล่าถึงการยกทัพของฝ่ายพม่าลงมาจากเชียงใหม่ลำปาง เพื่อล้อมกรุงศรีอยุธยาในบรรดาเมืองรายทางที่พม่าเคลื่อนทัพผ่าน เมืองบ้านตาก คือหน้าด่านแรกถัดลงมาจากเมืองลำปางและเมืองเถิน แสดงให้เห็นถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของบ้านตาก เมื่อบ้านตากถูกยึดครองผู้นำบ้านระแหงทางใต้จึงสวามิภักดิ์แต่โดยดี ความเสียหายต่างๆย่อมน้อยกว่าแนวโน้มที่เมืองจะเติบโตหลังสงครามก็มีมากกว่าตามไปด้วย ชื่อเมืองบ้านตากยังปรากฏในหนังสือ ราชอาณาจักรสยามของมองซิเออร์เดอลาลูแบร์ทูตฝรั่งเศสในราชสำนักสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ระบุว่าเมืองแรกทางเหนือสุดของอยุธยาที่ตั้งอยู่ตามลำน้ำปิง คือแม่ตากและได้อธิบายถึงไว้ดังนี้ เมืองแม่ตาก เป็นเมืองที่มีเจ้าสืบวงศ์ครอบครอง ขึ้นต่อพระเจ้ากรุงสยามเรียกชื่อเจ้าผู้ครองว่าพญาตากอันหมายความว่าเจ้าแห่ง เมือง ตาก เมืองพิษณุโลก เมื่อก่อนนี้ก็มีเจ้าผู้ครองสืบวงศ์เหมือนกัน เช่นเดียวกับเมืองแม่ตาก ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เมืองแม่ตากหรือบ้านตากจึงเป็นเมืองใหญ่เมืองเดียวทางเหนือของเมืองกำแพงเพชร ตามลำน้ำปิงขึ้นไปส่วนที่เหลือเป็นชุมชนตามรายทาง ส่วนเมืองระแหงคงค่อยๆเติบโตหลังจากนั้นจนมีความสำคัญและเป็นเมืองขนาดใหญ่กว่าบ้านตากในสมัยกรุงธนบุรี ดังหลักฐานในท้องตราเรียกระดมทัพจากหัวเมืองต่างๆเพื่อไปปราบเมืองเชียงใหม่เมื่อปี 2317 ความว่าไปเข้ากองทัพรับเสด็จพระราชดำเนินณเมืองตากบ้านระแหงเป็นการเร็ว หรือให้พร้อมกันณบ้านระแหงเมืองตาก คือให้ความสำคัญกับชื่อเมืองตากซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าตากทรงเคยเป็นเจ้าเมือง แต่ความสำคัญที่แท้จริงอยู่ที่บ้านระแหง ยิ่งพิจารณาจากการเดินทัพกลับจากเชียงใหม่ของพระเจ้าตากในตอนต้น การที่ทรงประทับณบ้านตากไม่ทันข้ามคืนก็เสด็จมายังบ้านระแหง และประทับที่พระตำหนักสวนมะม่วงถึง6 คืนย่อมสะท้อนให้เห็นว่าบ้านระแหงในยุคกรุงธนบุรีมีความสำคัญหรือโดดเด่นกว่าบ้านตากอย่างแน่นอน ต่อมาเมื่อมีการจัดการปกครองแบบเทศาภิบาลในกลางสมัยรัชกาลที่ 5 อาณาบริเวณบ้านตากบ้านระแหงจึงถูกเรียกรวมๆว่าเมืองตาก แต่มีศูนย์กลางการบริหารอยู่ที่บ้านระแหง กระทั่งได้ยกฐานะเป็นจังหวัดตาก มีศูนย์กลางการบริหารในเขตเทศบาลเมืองตาก บ้านระแหง มาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนบ้านตากที่เป็นเมืองตากของพระเจ้าตากก็ถูกลืมเลือนไปด้วยข้อมูลชุดใหม่จากประวัติเมืองตากฉบับราชการ อันมีพื้นฐานจากบันทึกการเดินทางล่องแม่น้ำปิงของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นเอง